สวัสดีค่ะ วันนี้เวลาบ่ายโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ เราจะไปแอบดูน้องสุขใจนะคะ ว่าน้องจะย้ายลูกออกจากรังอีกไหม เมื่อเช้าน้องย้ายลูกออกจากรังนะคะ ไปดูกันเลย เปิดมาก็เจอพัดลม เราเปิดพัดลมให้น้องนะคะ กลัวน้องร้อน น้องอยู่ในรังในกล่องนะคะ ทุกคน เราก็เจาะช่องเยอะนะ กลัวน้องร้อนนะคะ มาดูกันเลยว่าน้องยังอยู่ในกล่องไหม แม่น้องจะคาบน้องหนีอีกไหม เอาทุกคนมาดูพร้อมๆกัน น้องยังอยู่นะคะ น้องตัวเล็ก เล็กๆหกตัวยังอยู่ในรังเหมือนเดิมนะคะ แม่น้องไม่ได้พาน้องออกไปอยู่ข้างนอกนะ น้องยังอยู่ที่เดิมนะคะ ทุกคน น้องกำลังนอนหลับปุ้ย น่าจะอิ่ม น่าจะกินอิ่ม กินนมแม่อิ่ม แม่ก็ยังหวัดหวัดกลัวอยู่นะ น้องเป็นแมวจรนะคะ น้องสุขใจ มีลูกคอกหนึ่งหกตัว